ค่ะเช้าวันที่สองนะคะ ก็ตื่นประมาณตี 3แล้วก็ทำวัดเสร็จกินน้ำฟักทองนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะมาทำความสะอาด ที่ ห้องสวดมนต์นะคะ ห้องทำสมาธิ หลังจากทำความสะอาดเสร็จเดี๋ยวก็ไปดูต่อนะคะว่าต้องทำอะไรต่อค่ะ ค่ะหลังจากทำความสะอาดศาลาเสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวรอเวลาเดินจงกรมค่ะ <laughs> ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มสว่างแล้วค่ะ เราก็มาเตรียมนะคะ ช่วยเสียบปลั๊กพัดลมปูเสื่อ รังทำ หลังจากเดินจงกรมเสร็จเราก็จะไปรับภาชนะแล้วก็ ไปฉัน อาหารนะคะที่โรงทาน อันนี้อากาศยามเย็นนะคะ เมื่อตอนกลางวันนะคะ ก็มี เดินจงกรม แล้วก็ฟังเทศน์ แล้วก็มาพักนะคะ แล้วก็กำลังจะไปทำวัดเย็นนะคะ